ครับสวัสดีคนดูทุกๆคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง MUMMY CHANNEL อีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ มื้อนี้ MUMMY CHANNEL มาเสนอเกมเจนนี่พร3ข้อของเขาเนาะเกมนี้ก็อยู่ในค่ายของ PG ก็ไม่ได้เล่นสักทีก็วันนี้มาจัดกันดูเนาะสำหรับจินนี่จ๋า อ่ะไอทุนที่ 5,000 บาทเลยนะคะทุกคน ขอขยับ bet ก่อนเนาะ ทุน 5,000 บาทของแอดอ่ะ bet 150 กันยั่วๆเลยจ้าแม่ ชึบมาจ้ะนาลายจินนี่สวยเปล่าอ่ะตะเกียงหรืออะไรจะลงหรือเปล่าอาลาดินตะเกียงอาลาดินหรือว่าโอ้โห scatter ไม่ลงนะคะหนึ่งตัวหนึ่งตัวมาขอลุ้น scatter อย่างสวยสิ เงียบหลายทีแล้วนะวายเชื่อมดอกนี้680ยั่วๆอ่ะดอกนี้ ไม่ลงไม่เข้าเงียบนะคะ bet 150โอ้โห ชึบเอาวายเชื่อมไหม วายลงอีกไหมโอ้โหขอวายลงแบบสวยๆสิโอ้โห เงียบจะเอามาแล้วดอกนี้96 บาท มาบเข้าให้72 บาท 10โอ้โหวาย2ตัว180มาแล้วเกมเริ่มพลิกเริ่มมาแล้วเกมเริ่มเข้าแล้ว ชึบโอ้โห ฟิวเจอร์พรของ โอ้โหฟิวเจอร์วายดอกนี้ 2,250 เน้นๆไปแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะกลับมาที่ 5,000 บาทเหมือนเดิมเนาะสำหรับทุนของแอด ชึบ โอ้โห หมาจะ scatter โอ้สวยๆสักทีโอ้มับเข้าให้ scatter ลงโอ้ scatter 3ตัวก็ได้300แล้วก็หมุนฟรีมาด้วยนะคะทุกคนอ๋อสำหรับเกมนี้แอดก็เล่นเป็นเวลา 1:35 นาทีแล้ว 7:35 นาทีเนาะ ก็ถือโอกาสฝากโปรดีๆผ่านตรงนี้ไปเลยเนาะอ่ะ โปรดีๆของ22ฟันก็ฝาก500รับฟรี100ฝากผ่าน True Wallet นะคะทุกคนสามารถจัดได้ทุกค่ายเกมเนาะแล้วก็ถ้าใครไม่อยากรับโปรก็ฝากขั้นต่ำ300ไปจัดกันเลยจ้ะแม่โอ้โหดอกนี้ 1,680 โอ้ยั่วๆ แต่ทุกหน้าลายมับไปโอ้โห300ดอกนี้เท่าไหร่โอ้โห มาจ้ะ เน้นๆ 1,290 เน้นอีก150 โอ้โห ดอกนี้ 1,200 เสียง <coughs> โอ้ย เสียงแอดก็เริ่มจะไม่ เหมือนเดิมไปละ <laughs> พูดมากไปหน่อย อ่ะ ขอหยุดพูดสักแป๊บ ขอดูหน้าเกมไปเนาะ <laughs> โอ้ย ดื่มน้ำสักแป๊บนะคะ โอ้ ได้มา 4,920 บาทนะคะ จบการหมุนฟรีครั้งนี้เนาะ ยังไม่หยุดนะคะ แอดขอไปต่อเนาะ ได้มาที่ 4,000 บาทแล้ว อ้าว อย่าว่าเถอะ มา scatter โอ้โห ไปจ้ะ 2 ตัวก็ได้ตังค์นะ จินนี่เขาจ่ายเขาแจกนะคะทุกคน scatter ลง 2 ตัวก็ได้ตังค์จ้า ชึบ มา ดอกนี้ 36 วายเน้นๆ 180 บาทดอกนี้จ้า มาอีกไหม ชึบ โอ้โห 180 มา 480 ชึบ มาบเข้าให้ 396 บาทดอกนี้ โอ้โห อย่างสวย ชึบ โอ้โห ดอกนี้ 1,470 ยั่วๆสิจ้ะแม่ 5 ใบเหมือนกันมาอีกแล้ว 750 อ่ะ ขอขยับ bet ขึ้นที่ bet 400 ยั่วๆเลยจ้ะแม่ขอเป็น bet วัดใจกันไปเลยเนาะ มา ไปเลยจ้ะ bet วัดใจจ้ะ ของ ถ้า scatter ลงนี่สุดจัด อ่ะ จะเป็นยังไงเนาะ bet โอ้โห มาแล้ว 1,920 ดอกนี้ bet ระทึก bet ระทึก โอ้ย <laughs> โอ้โห แอดเกือบใจขาด ก็คิดว่า scatter จะเข้าซะแล้วเนาะ ชึบ โอ้โห 2 ตัวได้มาที่ 400 เนาะ 2 ตัวก็ได้เท่าที่เรา ใส่ bet นั่นแหละเนาะ ได้กลับคืนมาหมุนใหม่อีกครั้ง ชึบ อ่ะ เปิดเทอร์โบไปสิ 640 เทอร์โบสิ ลองเทอร์โบสิ มับ เทอร์โบ bet 400 ดอกนี้ 384 scatter 2 มับไปอีก จะรอดไหม โอ้ รอดไหมเนี่ย โอ้ ทุกคน scatter ลงจ้า bet 400 scatter ลงเยอะๆเลยจ้าแม่ โอ้ย ขอเลือกที่ 8 การหมุนฟรีก็แล้วกันเนาะ เป็นหวายแบบเดินเนาะ ขอวายลงสวยๆนะคะพี่จินนี่ โอ้โห เงียบไปแล้ววาย ถ้าวายโอ้โหมาแล้ว ก็จะเป็นวายแบบล็อกแล้วก็แบบเลื่อนด้วยนะคะ ถ้าวายลงเยอะก็ขอวายเต็มหน้าดอกนี้ รางวัลก้อนโตโอ้โห 10,056 บาทเอ้ย560 บาท ไปแล้ว 10,000 ไปแล้ว 10,000 อ้าว free spin บวก1วายเชื่อมอีกโอ้โห 12,800 อ่ะทุกคน วายกี่ตัวแล้วเนี่ย โอ้โหวาย3ตัวแล้วได้มาอีก1 free spin โอ้ขอวายลงเต็มหน้าดู16,700โอ้โหทุกคน มับเข้าให้อีก 9,600 ดอกนี้อ้าววายจะหมดแล้วเหลือ3หมุนฟรีวายไม่ลงเยอะๆอ่ะถ้าลงเยอะนี่เสร็จไปเลยเนี่ย608ทุกหน้าลายดอกสุดท้าย มับเข้าให้โอ้โหยังไม่สุดอ่ะ 14,400 เหลือครั้งสุดท้าย สวยๆเปล่า พลาดไป1ครั้งก้าวการหมุนฟรีที่ 64,672 บาทเยอะๆเลยจ้ะแม่โอ้โหงานนี้แอดจะไปไหนดีเนี่ยโอ้โห 70,000 น่ะ 70,841 บาททุน 5,000 โอ้โหโอ้ยขอยาดมหน่อยโอ้โหสุดจัดอะแน่นอนเนาะคลิปนี้แอดก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้นะขอตัวไปถอนก่อนนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง MUMMY CHANNEL เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะก็ขอให้คนดูของแอดปังปังแบบนี้ทุกคนเลยเนาะ อ่ะเอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า